เอาแล้วผมอยู่กับ Minecraft แบบไทยไม่บอกเช่นเคยนะครับ
มันไม่อยู่
มาอยู่กับ เอ็น เอ็ม ที Channel เอ้ยเกมเอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
เกมเมอร์
เกมเมอร์เออ วันนี้เรามาอยู่กันสามคนแล้วมันก็มีอีน้องเขาอีกคนหนึ่ง แล้วเขาอยู่พวกเขาด้วย
จะมาเล่นเกม Vertex นะ
โอ้อยู่กัน
มันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
สองสองหนึ่งผมอยู่คนเดียวนะครับ
สองหนึ่งไอ้สองหนึ่งคุยเลยอ่ะ
แต่ข้อเสียเขายิงไกลไม่ได้ครับตัวนั้นอ่ะ
เผาเยอะนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรกูไปละ
โอ้แม่งก็โดนอยู่ดี อ้าวเฮียแล้วกูไปกดเชี่ยอะไรวะเนี่ย
คือสายนี้นะถือถือว่าโกงนะเพราะว่า มาใหม่เหมือนกันนะผมยังไม่เคยได้เล่นเหมือนกันนะตัว
มา ย่อย่อง กูเล่นมานานแล้วตัวนั้นเคยเล่นอยู่
สัตว์เลย เฮ้ย
เฮ้ย
คุยเลยอ่ะ
ชิ
ตาตายิงมันตาตายิงมันตาไล่เผาเลยจ้ะไพโลคู่ไม่ไพโลคู่
แล้วตัวละครกูเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะ
ตาตาเอาเลยตาเอาเลยเข้าหลังอะ
โอ้
เอาตาตายเฉยเลย เอ็ม ที Gamer อยู่ที่หนึ่งนะผมเฮ้ยมึงจะจุดจะทำยี่อะไรกูทำยี่อะไร ระเบิดใส่กูเหรอ เผามันดิต้าเผามันดิ เฮ้ยต้ามึงสายแท้งมาเหรอ โอเคนะผมจะเล่นสายตัวเดิมนะ
ตัวนั้นแม่งกูเกลียดมาก
อันนี้แหละสุดยอดเลยเนี่ย
นี่ครับถ้าจะฆ่าเขาอ่ะ
เอาออก ออกเสียดายมันยิงไกลไม่ได้นะครับผม
เราต้องทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนอย่างนี้เลื่อนอย่างนี้โอ้โหสองหนึ่ง
อะไรอะไรมึง เฮ้ยแหลกแหลกแหลกเมื่อกี้มีกระตุกนิดหน่อยโอเคด่านนี้โหมดนี้ให้เราเก็บกล่องนะผมกล่องที่มันเขียนว่ารูท
เปลี่ยนตัวละครไม่ได้วะเต้
กูไปแล้วกูเก็บกล่องเฮ้ยอะไรล่ะ เฮ้ยถังถังเอาตายผมสงสัยว่าผมต้องเล่นสายเออ
เฮ้ยชิต you are the miss
สาย sniper นะฮะ
เฮ้ย
เป็น sniper น้ำแข็งด้วยนะผม
อย่า
sniper น้ำแข็ง
เปลี่ยนตัวละครไม่ได
ใช่ปะวะเนี่ย้ โอเค sniper น้ำแข็งนะของกู
เออเล่นไปเหอะตัวเนี้ยกูเล่นไม่เป็น
เฮ้ยนี่มัน sniper แบบธรรมดาปะวะ ใช่เลยครับ
เออแรงด้วยใช่กูเคยเล่น
เอ้ยคุยเลยอ่ะ
เฮ้ยเต้กูเปลี่ยนตัวละครไม่ได้ทำไงล่ะ
ไม่รู้จะรู้ไหมล่ะ
อ๋อกูได้ไงได้แล้ว
ต้องกด back ก่อน ถ้าทำไมเลือดเยอะจังวะแต่แท้ง
นี่นะตัวเนี้ยถนัดนะตัวเนี้ย ผมมาถนัดอยู่
ขออภัยนะหมอ
อ่านมีคำหยาบ
เออกาลิน่าใครกำลัง on มันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเชื่อตายว่ะ ตายว่ะ
ไอ้ตาโอ้ยเหี้ย
ทำไมเปลี่ยนเป็นอันนี้ไม่ได้วะ
ตาตูดใหญ่เอ้ยตาตัวเล็กเอ้ยตาอะไรเนี่ย
ผมจะเปลี่ยนเป็นสไน sniper ที่ยังมีน้ำแข็งแต่มันเปลี่ยนไม่ได้วะ ช่างมาทำน้ำแข็ง
มาแข่งกันว่าใครแทงกว่า
นี่ไงไอ้แท้งคนคน
โอ้ยไม่แทงก็ได้เหี้ย
คนยิงคนยิง
โอ้ลุมลุม
ตอนนี้กูอยู่ที่หนึ่งสกอร์ที่พันสี่ ลุงนี่ครับจังหวะนี้ลุง อยู่มาดูท่าเดินมันด้วยดูท่าเดินมันโคตรเหี้ย
มันเป็นเกม ไอ โอ เหมือนกัน
เกมแปดบิตนะเอาง่ายๆเฮ้ยสวัสดีกูกลายเป็นไก่ย่างเลยเหี้ย
มันแพ้
ไก่ย่างบาร์บีคิวเลยเนี่ย
อ๋อที่แท้ไอตัวแท้งมันแพ้ตัวนี้นี่เอง อ่ารู้แล้ว
เดี๋ยวผมจะเล่นสายเดอะบอยเนี่ยผม สายที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมนี้
The Boy กูเอา The Fat อะ
เฮ้ยตึกแก๊งอะโอ้ยเชี่ยโหยสัตว์เลย นี่กูกูขนาดวิ่งเร็วขนาดนี้ยังตาย
The Fat เครียดเล่นโซเจอร์ไอ้เหี้ยเดทีเฟอร์เตส
สงสัยไม่ไหวต้อง เอาเป็นสายล็อกเก็ตแล้วกันเฮ้ย
กูกดหมดอ้าวโอ้ทีมแดง
เอ๊ะหมวกดีไหมเอาไอ้เหี้ยกูชนะว่ะ
มันไอ้นี่ครับ
โหดโหดเว้ย
ยังไงอ่ะอยู่อ่ะ
โหดเว้ย
มันคือโหวตแมป คุณว่าคุณว่าเราจะ
เรื่ องโหมดเรื่องโหมด sniper sniper อันกลางอันกลาง
เลือกแล้ว
เออ sniper ครับผม
ร้อยหนึ่งวิ
รอเหี้ยอะไร กดเลย นามก็เป็น sniper
โอ้โห
โหมดนี้เป็นการตัดสินความแม่นตอนไหนนะครับอุ้ย
กูเร็ว
โอ้ยเยี่ยมเป่าเป่า
กระโดดได้นะครับอิช อิช
เป่าไอ้เหี้ยอย่าละ
เฮ้ย
เฮ้ยพวกการไอ้สัตว์เฮียกูคนเดียว สัตว์เลยคราวนี้อินดี้เกมเมอร์อยู่คนเดียวนะน่าสงสารใช่
กูอยู่คนเดียว
เฮ้ย เฮ้ยมันฟรีออนี่หว่า ฆ่าได้หมดไอ้เหี้ย
อ้าวฆ่าฆ่าหมดเหรอ
โป๊ะหนึ่งตัวเลยฆ่าหมด ฟรีออ
ไอ้ตาแม่งก็แรมมาดิเต้
อยู่ไหนครับผม เรียบร้อยเฮ้ยไอ้เหี้ยเลยเปลือกกู
ไอ้เหี้ยเดินชนพอดี
เปลือกหลุดเลย
เดินมาไอ้นี่มาดักตรงเนี้ย อ้าว คือสายจะมาดัก
อ้าวโหยครับผมโหด
ฮะอะไรนะมีหวย
สกอร์ สกอร์อยู่ที่สี่ร้อยอะ
เฮ้ย
โอ้โหแม่งเฉียวตัวไปนิดเดียว
เชียวตัว
อยู่ไหนวะ โอ๊ยโอ้ยเหี้ยกูโดนถังระเบิดตาย
โอ้โห
มันอนาถสิ้นเดือน
ทำไมมึงมีปืนนี่ด้วยวะเตะมึงเลือกเหรอ
เป็นอะไร
อ่า
น้ำแข็งเหรอ
เออ
มองเห็นเหรอ
สีขาวอ่ะ
ใส่สกินไง โอ้ย โอ้ตายแน่เลย
นะครับผมมันแบบ สายแบบ
ชิบหายแล้วกูที่หนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยตา
ใส่หลอย
อย่านะอย่านะอย่าเล่นกับพี่นะน้องสาวน้องไอ้เหี้ยตาอีกแก ทำไมกูมันขี้ไก่อะไรขนาดนี้
ตาใหญ่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องขึ้นต้องรีบขึ้น
โอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวขึ้นแค่แล้วโอ้
จังจังจัง
โอ้เรียบร้อยได้
เฮ้ยโอ้โห ที่โหลกูเฉยเลยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
นี่ไงแหวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ย
อุตส่าห์เมื่อกี้โอ้ยมาซะหล่อเลยแบบนำ
โอ้
แบบอยู่ดีมานำเฉยเลยแล้วก็
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายว่ะเชี่ยไม่ต้องปืนกลแล้วยิงกูไปวะ
อืม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะจบเกมแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม เฮ้ยจะจบแล้วหรือเฮ้ยเชี่ยตา
เอา โหดโหด
ไอ้สัส
โหดโหด ล็อกหลบล็อกหลบเลยนี่ไงไอ้สัตว์ยิงแม่งเลย
โอ้
ไหนวะ ไหนวะเดี๋ยว เฮ้ย สัตว์กูอยู่สี่แยกบางโพเลยอย่าไอ้สัตว์คุยเฮ้ยคุยอะไรวะ เฮ้ยตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โอ้ยกูกูเชื่อ เขาเรียกว่าอย่าไปอยู่กลางสนามรบ
อุ้ย ไอ้สัตว์หัวแตกเลยกู
ถ้าอยู่กลางสนามรบนี่อาจจะโดนฉุนเสียวอ้าวโดนเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เฮียน้องแม่ง อ๋อตายเฉยเลย
เฮ้ยเชี่ย
นี่ไงไอ้เหี้ยที่สองกูต้องเอาที่หนึ่งเว้ย คราวนี้ผมต้องไปจิ้มตาเบาๆอู้เกมเมอร์เกมเมอร์เกมเมอร์
เฮ้ย
เอ็ม ที เกมเมอร์ครับผม เอ็ม ที เกมเมอร์ฮะ โอ้โหคุยหนังไข่หลุดเลย
เอาสักกี่นาทีดีครับ
เอ็ม ที เกมเมอร์นะผมเป็นที่หนึ่งของเกมนี้นะฮะ อะไรวะเฮ้ยใจเย็นเอ้าไอ้เหี้ยกูโดนไข่เขียว ใครยิงวะเนี่ย
ได้ข่าวว่า
ไงครับแบบไทย
เฮ้ย
ไงครับแบบไทยอ่ะ
โอ้โดนพกทั้งพกทั้งสไน
โอ้โหไอ้เหี้ยมันลมพกจริงเฮ้ยเหี้ยแพ้ตาที่หนึ่งโอ้โหอะไรวะ ว้าย
อ้าวกูที่หนึ่งเฉยเต้
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะ
เขาเรียกว่าอ๋อกูฆ่าไอ้เหี้ยตาไปตัวหนึ่งแล้วกูแต้มเยอะสุดไง
เฮ้ย เอาหมวดนี้หมวดนี้หมวดหมวดหมวดสามหมวดสามเฮดไฟเฮดไฟ หมวดฟัก
ได้เลยวะอ๋อ ยึด อ๋อยึดอ๋อ เขาเรียกว่ายึดยึดยึด ยึดยึดยึด
ยึดเหรอ
หมดยึดหมดยึด
กูแม่งไล่ยิงกูไอ้สัส
โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เกือบตาย หน้าบุกหน้าบุกหน้าบุก โอ้ซอง
สอง
เหี้ยซอยยิกเลยซองซอยยิก ยิกไม่ไหวแล้ว
บอกเออว่ะพวกกันกูยิงตั้งนาน ไอ้เชี่ย
อ้าวใช่มันพวกกันสองกูกูลุมเดียวอ๋อ
เออ จ้ายึดจ้า
โอ้โหโดน
เอาเรียกแต้มเขาเรียกเรียกเรียกแต้มเรียกแต้ม
เขาเรียกว่า แม่ง อยู่คนเดียวเหมือนเดิม
เก็บเลือดดิตา ไอ้เหี้ยตัวเพลิงแม่งเผากูอีก
กูเกลียดซอง กูแพ้ซองโอ้ยเหี้ยเชียวตุดเฮ้ยโอ้มันจะตายอีกแล้ว จะตายจะตายแม่งก็ไม่ตาย อุ้ย
สัตว์
โอ้ยกระสุนหมด
ซองมันใส่เลย นี่บอกว่าไอ้นี่สัตว์ มาสะแทงเลยเหี้ย
โอ้
แหลมโบ
ผมเคยรู้สึกว่าเคยฆ่าแทงแบบโดยใช้ไพโลอย่างนี้นะครับเพราะมันมันแพ้ตัวนี้ครับ
แหลมแหลมโบคุยอะไรมึงค่าแทงอะไรค่าแทงอะไร
แทง อ้าว
ค่าแทงอะไร
ตัวไหนกันแน่วะไอ้เหี้ยโอ้
ค่าแทง
สัตว์คนละตัว
มันแหลกมันแหลกเมื่อกี้ โอ้ยนี่สายแรกเลยนะเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ
สายแรกได้คิวอ่ะยึดยึดก้าแล้วมันเท่ากันแล้วเนี่ย เฮ้ยใครวะตกใจหมด
โอ้โห
มือโดนยิงธรรมดาตาย อันนาแท้เหล่า
แม่แม่งโดนไฟมาก่อน
พี่ต้ามึงเอาตัวเอาเอาไอ้นี่มาดิไพโลกับไพโลมาเฝ้าเลยต้าไพโลกับไพโลมาเฝ้าตรงกลาง
อ๋อ
นี่สองตัวเลย สองตัวอย่างเงี้ยเออเผาแม่งลุมเผา เฮียแหลกว่ะ
เฮ้ยไอ้ตาตายแล้วเมื่อกี้
ชนะชนะปะวะ เฮียมันนำผมมันนำว่ะเผาไหมเผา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 
ยี่มันสูสี โอ้โหสองตัวอ๋อ
เผาไม่เลยเผาดิเผาดิเออยึดยึด
โอ้โหสอง
เก็บเลือดเก็บเลือด เผาดิเผาเผาเออเผา ตายว่ะสัตว์ตายว่ะ
อ้าวกูเห็นมึงวาร์ป
เฮ้ยแหลกว่ะ แหลกว่ะเฮ้ย
มึง
รอเผาตาเราเผา เดี๋ยวมันมาตาเดี๋ยวมันมาละรู้เลยรู้เลย ชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ย เผาแม่งดิเผาแม่งดิ
โอ้โหเหี้ยกูไม่กล้าเดินเลย
เผาไว้ตายเฮ้ยแหลกว่ะเผาเผาเฮ้ยเอาเฮียโดนเผาว่ะ เอาดิเอาดิไอ้แม่งไก่ย่างวิเชียรเลยเออ
อร่อย
ชนะเว้ยชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะดูดิ ซองซองไง
เฮ้ยไม่ช่วยเดินเก็บธงเลยอะ
มันไม่ต้องเก็บอยู่ในวง เผาแม่งเผา ตายตาย
มึงว้าผาพ่อมึงเหรอมึงว้าผาพ่อมึงเหรอคือ
ตายเฮีย เผาแม่ง ชนะว่ะ
ชนะเพราะวาร์ป
เอาคนมาเป็นบอส
นี่อันแรกนี่อันแรก
ตอนนี้ก็อยู่ที่สิบนาทีแล้วนะผม
เอาเอาด่านไหน
ไอ้อันที่สามที่สาม นี่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างไง
เอ๊ะตานี้ตาตาสุดท้ายป่ะ
ที่อยากเล่นกับผมก็คอมเมนต์บอกนะ
ตานี้ตาสุดท้ายป่ะเต้
สุดท้ายอ่ะอ่าก็แล้วแต่ตอนสุดท้ายก็ได้ก็
เอาอ่ะ
ก็ตอนนี้จบเดี๋ยวก็ขอพัก
อันนี้คิวทุกคนนะ
พักผ่อนสักหน่อยนะครับผม ก็ดูเวลาด้วยนะผมหนึ่งครึ่งนะฮะ
อันนี้แบบไม่ไม่ไม่ทีมไม่ทีมฆ่ากัน
ข้ามมัวกูอะ อะไรล่ะอะไร
I believe I can fly กินมันฟอยเร็วอร่อย
ยัง
สลัด
ไอ้เหี้ยอะไรวะโอ้ยเหี้ยเอ้ย กูโดนสล็อตเป่าหน้า
ฮะสลัด
สล็อตเหี่ยวเหี้ยอะไรแปดตัวนั้น
อ๋อโอ้โหตูดกูด้านหน้ากูด้วย
หลัง หมดระเบิดไอ้สัตว์เลย เผาแม่งเลยจ้ะ
ไอ้ตามันใช้ sticky bomb ไม่ใช่
ไม่รู้เลย
อย่า จุดมุมจุดมุม
อ๋อ
อ่ะตายได้ไง
ตอนนี้
เฮ้ยกูอยู่ที่หนึ่ง
เอ็น เอ็ม ที เขานำนะครับ ส่วนเรานี่โรคนแรกเลยเฮ้ยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย กู
โอ้เลือดจะตะ
มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูเดินไปผิดแมป
นี่คือตัวอะไรวะ
โมโอ้ย
โม่โม่โม่ กินโม่ง
โอ้ยเหี้ยโดนระเบิดตายอ่ะอะไรวะ
เขาเรียกว่าเล่นโม่เล่นโม่
ใช้ตัวไฟอย่างไม่โกง
เป็นคาวบอย
ก็สำหรับเกมนี้ก็ขอให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็ มันเลยครับผม เนี่ย คุยเลยอ่ะเออกูตายอีกแล้วเลยวะ
โดนใครฆ่าวะน่ะ
อืม
ไม่รู้อยู่ดีกูก็นอนเฉย
อ้าว อ้าว กูก็นอนเฉยเลยเว้ย
เย้ได้ที่หนึ่ง
โอ้กูที่โล ตายเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ใช่ไหมสอยหน้าให้เลย
เอาดิมึงเอาสไนกูเอาโม่ กู
อืม
โง่ดีวะ
โอ้โหชักปืนไว้นี่มันโอ้โหโอ้โหอ่า เฮ้ย
เขี่ยวตัวตายเลยเนี่ย
เฮ้ยรอบสุดท้ายกูต้องนำให้ได้
กูต้องเฮ้ยเชี่ยเลยสั่งมึงเปลวไฟมึงจะโดนกูอีก ต้องนำดิวะ
สัตว์มึงใช้มันไฟ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตัวไฟก็ไล่ฆ่ากูจัง
เฮ้ย อ้า
นี่ไง เฮ้ยอยู่ที่โลว่ะเฮ้ยขึ้นหน่อยดิครับ
เฮ้ยตาสุดท้ายกูต้องแบบรอหน่อย
ไม่ให้ขึ้นหรอก
เชี่ยไอ้เชี่ยโดนเผา
ต้องรอหน่อย อุ้ย
รออะไรเอาของจริงแล้วมา
เอ้ย เอ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ของจริงเว้ย ของจริง
เป็นบอยนี่ดีแล้วจริงจริงเป็นมาริโอ
ของจริง เออตายไอ้สัส หำเหี่ยวหำหด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องเจอนี่ เฮ้ยกูที่โลว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยรีบรีบว่ะรีบ
ไอ้เหี้ยตาหนึ่ง รัด เช็ดแนม เยี่ยมโอ้
ตะกี้บอกติดตามโอ๊ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะน้องสาวเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
โอ้ชีคุยซ่า
อ่ะเฮ้ยโอ้โหจะจุกเลยสัสเลย
เฮ้ยกูนำแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันที่หนึ่งว่ะอะไรวะ
เฮือแลกกันเว้ยตาแลกกันว่ะ
เฮ้ยนี่ไปครับ
มาต้องนำ
กูต้องนำให้ได้
เฮ้ยเชี่ยตัวอะไรวะเนี่ยเผากูใหญ่เลยสัส
โอ้ตายคู่กันกูจะฆ่า
เหี้ย ระเบิด
เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
โอ้
เขาเรียกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะยังจะโดนอีก
เฮ้ย แล้วต้อง
ไอ้ห่าม
แต้มไม่กี่คะแนนก็จะนำแล้วนะครับอู้
เฮ้ยกูต้องเฮ้ย
อู้ อู้ โอ้
ไอ้เหี้ยที่ไล่เผากูเลย
เฮ้ยเชี่ยตานำ
ตรง เฮ้ยเป็นไม่ได้วะโป๊ะเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
อุ้ย คือเอามาสอย
สัตว์เลย
เฮ้ยนำต่อเหมือนเดิมว่ะ
เฮ้ยทำไมทำไม เฮ้ยทำไมกูนำน้อยจังวะ
ว้า เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยเอาจริงมันต้องเอาจริง เฮ้ยเหี้ยอะไรวะโอ้โหเหี้ยแม่งเลย ไม่มีคำว่ารอดเลยกู
เฮ้ยแต้มจะชนะเว้ย
รอดเดี๋ยวว่าแบบ
ตาสุดท้ายนี่น่าจะรอนะดู
เฮ้ย กูต้องชนะต้องชนะ
น่าดูน่าดูนานเย
คุยเว้ย้
เรานำแล้วครับ
โอ้ ไม่น่าเลยครับ
อ่างั้นพานี้ขอลาตัวกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่น่าเลยนะครับ